หนุ่มศรรามเผยวิธีสอนลูกต้องเด็ดขาดเป็นทั้งพ่อและแม่ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนสำหรับหนุ่มศรรามเทพิทักษ์เป็นนักแสดงนักร้องพิธีกรที่มากความสามารถ ล่าสุดมีลูกสาวที่น่ารักวัยสี่ขวบ ถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้ว กับอดีตภรรยาอย่างกุ้งพลอยแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่พ่อกับแม่ได้เป็นอย่างดี ล่าสุดคุณพ่อศรรามได้เปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์เผยถึงวิธีการเลี้ยงลูกวิจิ ซึ่งบอกว่าน้องวิจิเวลาอ้อนคุณพ่อจะถึงอ้อนหนักมากน้ำตาไหลเลย และยังเผยว่าเป็นคนตามใจลูกมาก และบางข้ออยากให้วิจิเป็นระเบียบจะฟิกเขาไปแล้วตอนนี้เขาเริ่มโตสี่ขวบแล้ว อย่างเช่นตอนนี้ถ้าจะดูการ์ตูนต้องดูการ์ตูน แต่จะกินข้าวดูการ์ตูนไปพร้อมๆกันไม่ได้ จะกินข้าวแล้วคุยโทรศัพท์ไปพร้อมๆกันก็ไม่ได้ จะให้เขาเริ่มแบ่งเวลา หนูต้องทานข้าวก่อนนะ ถ้าหนูกินข้าวหนูต้องกินของคาวก่อนนะ แล้วเมื่อได้กินของคาวหนูก็จะได้ไปกินช็อกโกแลต ไม่ใช่ว่าอยากร้องกินช็อกโกแลต ช็อกโกแลตต้องมา และยังบอกอีกว่าจะไม่บอกว่าอะไรที่ได้จากพ่อไป ที่ได้จากแม่ไปไม่ดี บางสิ่งบางอย่างที่เขามีในสายเลือด ที่ได้มาจากแม่เขาก็เป็นสิ่งที่ดี เวลาดื้อไม่ตี และก็ห้ามคนอื่นตีด้วย